สวัสดีเจ้า วันนี้พัดจะมาแกงหน่อหวาย หวายป่านะเจ้าที่ไปเอาวันนั้นเนาะ วันนี้ก็ถึงเวลาแกงแล้ว เอาไว้หลายวันจะบะลำนะเจ้า มาถึงก็รีบทำเลย บ่อันถ้าเฮายังบ่ได้ทำก็คือแช่น้ำไว้เจ้า
เป็นหนาม
ตั้งหวายไว้เนาะมันก็จะสดจะใหม่อยู่
ต้องระวัง
วันนี้มาเลาะหวายเจ้า หนามเปิ้นยังมีเด้อ ขอบอกก่อน ถ้าแกะนี่บางตี้อย่างพัดนี่พัดจะต้องใส่ถุงมือเจ้า
ไม่เป็นหนาม
เพราะว่าหนามมันแหลมแล้วก็ตี้น้อยๆเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยเจ้า มันคม มันแข็งเนาะ ปักมือนี่เจ็บขนาดเลย ต้องก้อยๆเลาะเจ้า เลาะ เลาะเลาะออกมาแบบนี้ มัดจัดใหญ่เลาะออกมาแล้วได้เหี่ยน้อยหนึ่งเจ้า ของกินลำมันตึงเจี๊ยะ มีเหี่ยน้อยหนึ่งเนาะ แต่กะเนี่ย หักหักหักเลยเจ้า เอาที่อ่อนๆ ได้มา อ่า สองมัดใหญ่เจ้า สองมัดใหญ่แกะออกมาแล้วก็จะได้บ่นักเท่าใดเนาะ เพราะว่าเราจะเอาเฉพาะที่อ่อนๆเจ้า หักนี่ดังเปาะเปาะเลย วันนี้จะแกงลำๆเจ้า
โยนลงไปเลย
บางตี้เปิ้นก็จะต้มเหี่ยก่อนเนาะ ต้มหวายเหี่ยก่อน บางตี้เปิ้นก็ชอบขมๆแบบนั้นเปิ้นก็จะบ่ต้มละ
โยนลงเลยอ่า
ชอบขมจำลำแบบนี้เนาะ เนี่ยเจ้า แกะจัดนักพอเตอะ ดู ขนาดนี้เลยได้เหี่ยเต้าอี้หนึ่ง จากนั้นเราก็จะไปเก็บพริกเจ้า พริกชี้ฟ้า เอาที่สุกๆแก่ๆเนาะ ตามจำนวนที่เราต้องการเลยเจ้า วันนี้จะมาแกงตางภูไทเนอร์ แกงตางภูไทเจ้า จะมีแกงเมือง แกงตังเหนือ แกงตางภูไท แกงตางอีสาน ตางภาคกลางแบบนี้ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนเนาะ วันนี้จะแกงตางภูไทเจ้า เก็บพริกชี้ฟ้าแล้วไปเก็บพริกขี้หนูแหมน้อย เพิ่มความเผ็ดร้อนเนาะ เพิ่มความหอมของพริกขี้หนูเจ้า เก็บตามจำนวนที่เขาต้องการ ต้องการแซ่บ ต้องการเผ็ดแค่ไหนเก็บไปเลยเจ้า แล้วก็จะเอาไปตำ มีก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีพริก แล้วก็หอมขาวเจ้า หรือว่ากระเทียมนี่แหละ ตำ ตำ ตำจนละเอียดเลย จากนั้นเราก็จะเอาน้ำ เอาหม้อนั่นแหละเจ้า ตั้งไฟใส่น้ำ หม้อพอประมาณเจ้า แล้วก็เอาพริกที่เราตำตะเกียะกับกระเทียมใส่ลงไป ไฟเครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้เจ้า แต่รสชาติลำเน้อขอบอก จากนั้นก็เปิดไฟตั้งทิ้งไว้ วันนี้เราจะใส่จิ้นแห้งเจ้า จิ้นตากแห้งเนาะ ใส่เป็นพวง อ่า ตากไว้เป็นพวงแบบนี้เจ้า จะกินนี่ก็มาดึง อ่า ตอกออก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำ จะใส่นักใส่น้อยแล้วแต่เราเนาะ ความชอบเจ้า จิ้นแห้งแบบนี้เราต้องเอาไปต้มเหี่ยก่อนเจ้า ตัดตัดตัดพอคำแล้วก็เอาไปต้มให้มันเปื่อยๆหน่อย มันจะล้ำ จะมีความหอมของจิ้นเนาะ เอาหมอกบ่หายบ่ดีนะเจ้า บ่ได้นักเกินไป ก็ประมาณเนี้ยเจ้า เพราะว่าหวายบ่ค่อยนักเนาะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่จิ้นแห้งลงไป ต้มให้มันเปื่อยเลยเจ้า พอต้มแบบนี้แล้ว เอาจนเดือดตะลุ่นตะลุ่นแบบเนี้ย ปล่อยทิ้งไว้เลยเจ้า จากนั้นเราก็จะไปตำใบจ้านาง หรือว่าใบย่านางนะเจ้า กับข้าวหมาหรือว่าข้าวเบือ ตังอีสานเพิ่นฮ้องข้าวเบือเนาะ ตังบ้านตังเหนือเขาเพิ่นฮ้องข้าวหมาข้าวแจ้แบบเนี้ยเจ้า ข้าวนึ่งนี่แหละ เอาไปแจ้น้ำ ตำรวมกับใบจ้านางเจ้า ตำตำตำจนแหลกเลย เอาจนแบบคือละเอียดยิบเลยเจ้า <laughs> ตำจนละเอียด เพื่อที่ว่ามันจะง่ายต่อการกรองเนาะ ข้อมือไผแข็งก็ตำนานหน่อย พอน้ำเดือดแล้ว พอจิ้นได้ที่แล้วอีเตอเนาะ เราก็ใส่หวายลงไปเลยเจ้า อันนี้จะบ่แยกต้มก่อนเนาะ เอาหวายใส่สดๆแบบนี้เลย มันจะมีความขมจำลำหน่อยเจ้า คนไหนบ่ชอบขมก็เอาไปต้มเหียก่อน จากนั้นก็เอาน้ำไปผสมกับน้ำจะนางใบจะนางที่เราตำตะกี้เจ้า แล้วก็กองแกงเหียน้อยเนาะ แล้วก็กรอง เอาเศษ เอาหยังเปิ้นออกเอาใบเปิ้นออก
เบาๆหน่อยสิ
เอาเฉพาะน้ำใส่เจ้า
เอาซะจนคนแรงจังมาเลย
ใส่ลงไปในหม้อ อืม สีเปิ้นจะสวยขึ้นมาเลย จะเป็นสีเขียวเข้มเลยเจ้าเนี่ย ต้มทิ้งไว้แบบนี้แหละ จางไอหยังก็เติมเข้าไป รสดี ใส่ฮ้าเหียน้อยหนึ่ง กะปิเหียน้อยหนึ่ง ต้มจนเปื่อยเจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยเลย มันเปื่อยแล้วเนาะ โอ้ ดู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 
อ่า
อ่อนๆทั้งนั้น หวายยังอ่อนเลยเจ้านี่นะ กลิ่นหอมมาก ขอบอกเลย สูตรนี้อร่อยมาก ต้องยกนิ้วให้เลยเจ้า ท่านใดได้ลองนี่ติดใจแน่ๆ อันนี้เป็นสูตรภูไทเนาะ เป็นสูตรสำหรับต่างภูไทเจ้า รสชาตินี่ล้ำล้ำเจ้าขอบอกเลย